สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 วันนี้น้าแดนพามาดู อันนี้เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ ปล่อยปลาเลี้ยงปลาแบบธรรมชาตินะครับ ปล่อยปลาไป 3,000 ตัว สระเนื้อที่ 1 ไร่ แต่ว่าผักปอดขึ้นเต็มสระจะมองไม่เห็นน้ำนะครับ มองเห็นป่าเขียวๆ นี่คือสระน้ำนะครับ แล้วก็รอบสระนี่เนาะ น้าแดนจะปลูกอันนี้เป็นสวนไม้ไผ่นะครับ เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ ไม้ไผ่ที่ปลูกไว้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ไม้ลวกก็ปนกันไปนะครับ ทั้งไม้ไผ่ลวก ไม้ไผ่เลี้ยง ที่ขอบสระนะครับ นี่เป็นต้นมะกอกเอาไว้กินยอดครับ นี่เป็นสวนไผ่ เนื้อที่ 1 ไร่ยาวไปนู่น ที่น้าแดนจะพามาดูวันนี้จริงนี่ก็คืออ้อยสุพรรณบุรี 50 เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ น้าแดนจะมาพูดถึงอ้อยคั้นน้ำ ขายอ้อยมาประมาณ 5 ปีนะครับ น้าแดนขายอ้อยมา 5 ปี อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 อายุประมาณ 8 เดือน ก็เริ่มจะคั้นน้ำได้แล้วนะครับ ลำก็จะเริ่มยาวแล้ว ประมาณเมตร 50 ปกติเลยนะครับ อ้อยคนอื่นเขาจะเอากาบออกนะครับ เขาจะเลาะกาบออกแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลำอ้อยมันสวยงามมองดูดีนะครับ แต่ว่าน้าแดนลองทำดูแล้ว มันมีปัญหานะครับ ลอกกาบออกเนี่ย อ้อยทุกชนิดนะครับ ถ้าเอากาบออกแล้วมันจะมีปัญหาในฤดูแล้ง ในช่วงเดือนมีนาเมษาอากาศจะร้อนมาก ร้อนมากทีนี้จะทำให้แดดเผาลำอ้อย ทีนี้ผิวอ้อยก็จะคล้ำเหลือง แล้วก็เนื้อในก็จะมีกลิ่นบูดนะครับ ลำไหนที่โดนแดดเต็มๆเลยก็จะมีกลิ่นบูด น้าแดนก็เลยไม่ลอกกาบนะครับ ก็จะปล่อยไว้แบบเนี้ย เพื่อลำอ้อยจะได้สดอยู่ตลอดเวลา พอคั้นน้ำออกมาจะได้น้ำอ้อยที่มีรสชาติหอมหวานนะครับ หอมหวาน เพราะว่าไม่โดนแดดไม่โดนอะไร ถ้าเราลอกก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงาม แต่เราต้องตัดอ้อยมาขายให้หมดก่อนฤดูหนาว แต่ว่าน้าแดนขายทั้งปี ถ้าเราไปลอกกาบแล้วในช่วงมีนาเมษาพฤษภา กรกฎาช่วง 3-4 เดือนนี้ อากาศจะร้อนจัดแดดก็จะแรงมาก จะทำให้ ลำอ้อย บูดข้างใน มีกลิ่นเหม็นข้างใน นะครับ น้าแดนก็เลยไม่ลอก ถ้าเราลอกแล้ว มันจะมีปัญหาอย่างที่น้าแดนบอกนะครับ ก็ต้อง ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ หากท่านใด อยากจะปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ถ้าคั้นขายตลอดปี ก็ต้องปล่อยให้อย่างนี้นะครับ ให้ลำอ้อย มีกาบหุ้มอยู่ตลอดเวลา นะครับ ตอนนี้ยาวประมาณ 1.50 เมตรนะครับลำ เริ่มจะใช้ได้แล้วแต่ยังไม่ใช้นะครับ ลำอ้อย8 เดือนเนี่ย น้ำก็จะสวยมาก แต่ว่ารสชาติของน้ำอ้อยจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ จะมีปัญหานะครับ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มนิดๆพอรู้สึกได้ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ ถึง10 เดือนขึ้นไป อ้อยจะมีรสชาติหวานหอม นะครับ รสชาติหวานหอมมาก เพราะฉะนั้นน้าแดนก็เลยอย่างตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ ไปตัดแปลงอื่นก่อนน้าแดงปลูกไว้3แปลง แปลงละ1ไร่ ปีนี้ปลูกไว้3ไร่ ที่ ตอนนี้กำลังตัดที่อ้อยที่มีอายุ10 เดือน นะครับ10 เดือน ถ้าหมดแล้วก็จะมาต่อแปลงนี้ แปลงนี้ก็จะครบ ตอนนี้8 เดือนแล้ว ลำก็ยาวพอสมควรนะครับ ท่วมหัว จำเพาะลำก็ 1.50 เมตรแหละ ถ้าหากท่านใด อยากจะปลูกอ้อยคั้นน้ำที่จะได้ขายตลอดปี น้าแดนแนะนำให้ปลูก2สายพันธุ์ ที่น้าแดนปลูกอยู่ก็จะเป็นพันธุ์ สุพรรณบุรี50แล้วก็อ้อยนางนวล นางนวลจะเป็นอ้อยที่ มีรสชาติหอมหวาน แต่ความหวานจะน้อยหน่อย น้าแดนจะตัด อย่างละเท่าๆกันสุพรรณ50มัดหนึ่ง แล้วก็ นางนวลมัดหนึ่งแล้วก็จะมาเวลาคั้นก็จะผสมกัน จะได้รสชาติน้ำ อ้อยที่หอมหวานกว่าใคร นะครับ เพราะน้าแดนขายมา หลายปีแล้ว ก็ จะมีวิธีการทำให้น้ำอ้อยหวานหอมก็คือ การผสม กันนะครับ ระหว่างอ้อยนางนวลกับอ้อยสุพรรณบุรี50จะทำให้รสชาติดีมาก เพราะว่าอ้อยสุพรรณบุรีจะได้ความหวาน ที่หวานกว่าอ้อยอื่น นะครับ แล้วก็อ้อยนางนวลจะได้ความหอม พอมาผสมกันแล้วจะได้รสชาติที่ดีมากนะครับ นี่คือวิธีการ ขายน้ำอ้อยขายอ้อยคั้นน้ำของน้าแดน ที่มีรายได้หลัก ของน้าแดนเลยก็คือการขายน้ำอ้อย นะครับ นอกเหนือจากการทำสวน <coughs> น้าแดนจะขายน้ำอ้อยอาทิตย์ละ4วัน อีก3วันก็ จะเข้าสวนนะครับ จัดการดูแลสวน อาทิตย์ละ3วัน แต่อ้อย นี่จะขายประมาณอาทิตย์ละขายอาทิตย์ละ4วัน ก็เหลือเวลาอีก3วันมาทำสวน แล้ว อ้อยคั้นน้ำนี่จะขายได้ประมาณหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือ ประมาณวันละ 1,000 บาท ต่อวัน แต่ก็จะมีปัญหาบางที่บางวันที่ขายไม่ค่อยได้ก็จะเหลือ500แต่ก็ส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะได้1,000ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลือ1,000ค่าใช้จ่ายมีอะไรมั่ง1น้ำมันรถ แล้วก็แก้วขวด นะครับ ที่เราจะต้องเป็นทุน ต้นทุนของเรานะครับ เราก็จะได้ 1,000ถ้าสมมุติว่าเราขายได้1,000ก็จะเหลือประมาณ700เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อน้ำอ้อย เราจะหักแต่ค่าขวดค่าแก้วค่าน้ำมัน แต่หลักๆเลยจะขายได้ ประมาณ 1,400 1,500 หักค่าต้นทุน ค่าข้าวกลางวันค่าซื้อกับข้าวแล้วก็จะเหลือ1,000นะครับ อาทิตย์ละ 4,000 อาทิตย์ละ 4,000 นี่เราก็จะเอามา จัดการในสวนของเราบ้างเป็นบางอย่างที่เราต้องซื้ออย่างกับน้ำมันเครื่องตัดหญ้า อุปกรณ์การเกษตร หลายๆอย่างก็ได้มาจากการขายน้ำอ้อยนะครับ ได้มาจากการขายน้ำอ้อย ทั้งสิ้น ไม่ได้ไป ช่วงนี้ไม่ได้ไปยืมใครไม่เหมือน ในอดีตที่ทำโครงการอะไรก็ล้มเหลว มาหมดก็มาได้ น้ำอ้อยพลิกชีวิตกลับขึ้นมา ก็มีรายได้ พออยู่ได้นะครับ คนทุกคนที่ทำงานถ้าตั้งใจทำมาหากินจริงอยู่ได้ครับ มีอยู่3อย่างที่เรา ต้องควรงดให้ได้ก็คือ1การพนัน 2ไม่นั่งร้านอาหารแพงๆหรูๆ <laughs> 3ไม่เที่ยวเตะโดยไม่จำเป็นนะครับ นานๆจะออกสักครั้งหนึ่ง ไม่กินเหล้าไม่นั่งร้านอาหารไม่ เล่นการพนัน อยู่ได้ครับ อย่างสบายๆไม่เดือดร้อน นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าหากว่าท่านใดชอบใจก็ กดถูกใจกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ